ปารีณาขอชี้แจง ไม่มีเจตนาหมิ่นคนพิการ พร้อมสวนกลับก้อยแบบสุดแซ่บ จากกรณีที่สมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทย ได้มีหนังสือถึงนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เรียกร้องให้ตักเตือน นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ที่พูดในลักษณะเสียดสีและดูหมิ่นผู้พิการ หรือบุคคลที่มีภาวะออทิสติก หลังจากที่ออกมาปกป้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ถูกก้อยอรัชพร ดารานักแสดง วิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่ให้ประชาชนกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน โดยสมาคมผู้ปกครองออทิซึมไทยระบุว่า การใช้คำพูดของนางสาวปารีณา แสดงให้เห็นถึงการไม่เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นการกระทบความรู้สึกของคนพิการ บุคคลออทิสติก และครอบครัวอย่างมาก ล่าสุดนางสาวปารีณาได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงในเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่า ปารีณาขึ้นชื่อเรื่องความใจดีต่อผู้พิการในพื้นที่ และเด่นเรื่องความเสมอต้นเสมอปลาย ก็เป็นสิทธิที่จะเรียกร้องจริยธรรม กล่าวหาปารีณาดูหมิ่นคนพิการ สภาพบุคคล ไม่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไปกันใหญ่แล้ว ทั้งที่ถ้าเป็นคนกลางๆ อ่านข้อความปารีณาก็จะเข้าใจว่าข้อความทั้งหมดไม่ได้มีเจตนาใดๆ ในการหมิ่นคนพิการเลย และถ้าคนอยากจะตีความว่าปารีณาเป็นคนแบบนั้นก็เป็นสิทธิ์ ทำไงได้ การเปรียบเปรยก้อยว่าแบ๊วที่หมายถึงน่ารักมันเสียหายไหม หรือจะเปรียบเปรยว่าออทิสติกก็ไม่ได้เสียหายอะไร ขนาดมดดำและเอิร์กพูดถึงปารีณาว่าบ้า ติงตอง ในรายการทีวี ก็ไม่ได้แปลว่ามดดำหรือเอิร์กไปดูหมิ่นคนที่มีความผิดปกติทางสมอง ลดค่าความเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องของมดดำแซวปารีณาเท่านั้น ย้ำว่ามดดำไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นคนบ้า ผู้ปกครองไม่ต้องไปร้องเรียนใคร ข้อเท็จจริงแล้ว คนที่เป็นออทิสติก ไม่สามารถสังเกตได้จากรูปร่างหน้าตา ยกเว้นเป็นดาวน์ซินโดรมด้วย จึงอย่ากล่าวหาว่าเอาสภาพคนพิการมาดูหมิ่น เด็กที่เป็นออทิสติก เป็นเด็กที่ฉลาดมากด้วยซ้ำ ถ้าได้รับยา ได้รับการดูแลจากหมอ จะสามารถพัฒนาเป็นได้ถึงด็อกเตอร์ได้ จึงขอวอน ประธานสมาคมผู้ปกครอง คนเป็นออทิสติกให้ตระหนัก เพราะเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนล้วนได้สิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะพิการหรือไม่ และหากมีการละเมิดสิทธิ์จริง ดูหมิ่นจริง สมควรจะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด แบบที่ปารีณากำลังจะดำเนินคดีกับทนายที่มีลูกเป็นออทิสติก และดูหมิ่นด้อยค่าปารีณาอย่างชัดเจน ไม่ใช่ร้องจริยธรรมเพียงเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ผู้อื่น ย้ำว่าคนอย่างปารีณาถ้ารู้จักจริงๆจะรู้ว่าเป็นผู้แทนที่ทำตัวแสนธรรมดา ตั้งใจทำงานรับใช้ประชาชนด้วยหัวใจเต็มร้อย ไม่ใช่เป็นผู้แทนแบบเจอกันเมื่อชาติต้องการ หรือมาใกล้ๆตอนเลือกตั้ง และไม่เคยมีประวัติ ไม่มีแม้แต่คิดดูถูกคนพิการ มีแต่ช่วยเหลือ ส่วนก้อยเป็นเด็ก ผู้ใหญ่พูดอะไรก็หัดฟัง ยิ่งเป็นดาราด้วย ควรเป็นตัวอย่างที่ดี มาช่วยกันรณรงค์ให้คนอยู่บ้าน มากกว่ามาเสียดสีนายก นายกไม่อยากล็อกดาวน์จึงขอความร่วมมือเอา แล้วก้อยนิกกี้มีดราม่ากับพี่ปวีณาไกรทอง วันเดียวคนก็รู้จักทั่วประเทศ มีซีนเยอะสมใจ งานเข้า รายได้มาหา ถึงบอกไงว่า ใครอยากดังให้มาว่าปารีณา ให้ลุงเขาทำงานไปนะคะ